แสดงว่า ก็ต้องมีการถกเถียงนะครับแล้วพูดคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วนะครับนะแต่จะเห็นได้ว่าในงานลูกน้องกำนันนั้นมีปืนหมด นะครับอ่าแล้วตำรวจก็มีปืน นะครับนะแต่ว่าเวลาเกิดเหตุแล้วเนี่ยเนี่ยอย่างไอ้น้องเนี่ยพกปืนตลอดนะครับ นะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ผมสรุปอย่างนี้ก็เป็นความฮึกเหิมนะความคึกคะนองนะนะก็เอ่อก็เหมือนที่ต้องเรียนว่า กำนัน แบบนี้เนี่ยในอดีตอาจอาจจะทำได้นะครับแต่วันนี้มันหมดเวลาแล้วนะครับนะเพราะว่ามันมีกล้องทั้งกล้องอะไรต่างๆจับเยอะไปหมดพยานฐานมันไปไม่รอดนะครับ นะครับผมเนี่ยว่าเอ่อคือในงานเนี่ยนะครับเราจะเห็นภาพได้ว่าไอ้ต๋องเนี่ยส่งปืนให้เด้งนะครับก็คือทุกคนที่เข้ามาในงานเนี่ย รู้แน่วันนี้เอ่อถ้ามีเรื่องก็ต้องพร้อมใช้อาวุธ นะครับนะก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงการปฏิบัติหน้าที่โดยเคร่งครัดของสารวัตร คือทุกคนในงานก็ต้องรู้ว่า ลูกพี่เนี่ยกำลังมีปัญหาอยู่กับสารวัตรคนนี้ นะแล้วก็วันนี้ก็เรียกสารวัตรมาเคลียร์นะเพราะฉะนั้นทุกคนก็มีปืนเตรียมหมด นะก็ ก็รู้อยู่แล้วว่าถ้า ถ้ามีปัญหาก็ต้องยิงกันนะครับนะอันนี้ก็คือการตระเตรียมไว้ก่อนนะแต่ความจริงแล้วเนี่ยกล้องวงจรปิดมันมีมากกว่านี้นะครับนะ ก่อนจะมีการยิงกันนะผม ไม่ได้ให้ดูภาพแล้วกันนะครับก็มีการเคลียร์ เอาคนแก่เนี่ยออกไปก่อน นะครับให้เดินออกไปก่อนนะครับแล้วก็มีการเปิดทาง รถต่างๆเพื่อเตรียมออกนะครับ นะเพราะฉะนั้น ไอ้วิธีการแบบนี้นะครับมันก็คือการรู้แล้วว่าจะต้องมีการยิง นะครับแล้วตัวกำนันก็ออกมาคุยกับ นายหน่อง นะครับก่อนที่จะมีการยิง นะแล้วอีกอย่างกำนันก็เป็นคนส่งสัญญาณซึ่งวันนี้พยานฐานท่านรองเนี่ยก็สอบไว้ชัดเจนนะครับ นะเพราะฉะนั้นวันนี้ในเรื่องของกำนันนะครับเรื่องพยานฐานเนี่ย จบสนิทนะครับนะยังไงก็ไม่รอดนะครับนะแล้วก็เหลือเรื่องอีกที่เราต้องขยายไปอีกเยอะนะเราจะขยายไปยัง ทุกส่วนนะครับที่มีการประมูลงานนะครับก็คงจะพบอีกเยอะแล้วมันก็จะลามไปถึงตัวเจ้าที่รัฐด้วยนะครับนะอันนี้ผมก็ต้องเรียนไว้ก่อนนะครับ ก็ทั้งหมดแล้วกันผมใช้ว่าทั้งหมดแล้วกันนะครับนะก็เดี๋ยวเราต้องเรียกมาสอบเราไม่เราต้องเรียกมาดูคำให้การเดิมทั้งหมดนะครับนะวันนี้เราก็เราเราไปแล้วว่าจะต้องแจ้งข้อกล่าวหาใครบ้างนะครับ ใครก็ตามนะครับไม่ใช่ว่าแต่ผู้กำกับที่ให้การไม่ตรงตามข้อเท็จจริงนะครับนะหรือละทิ้งหน้าที่เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องต้องมาแยกทั้งหมดนะครับนะที่เหตุเกิดแล้วไม่จับกุมนะครับไม่จับกุมขณะเหตุเกิดซึ่งหน้าอันนี้ก็ต้องแยกไปเป็นส่วนๆนะครับนะหนึ่ง หนึ่งห้าเจ็ดนะครับนะสองให้การเท็จนะครับมันก็ต้องต้องย้ายต้องไล่ไปไล่ไปทั้งหมดนะครับ เอ่อก็มีทั้งทั้งสองส่วนนะครับมีทั้งสองส่วนซึ่งเราสอบไปในสำนวนการสอบสวนแล้วนะครับแต่ว่าจะเอ่อขอไม่ลงรายละเอียดแล้วกันนะเพราะมันเป็นเอกสารเป็นเป็นข้อเท็จจริงในสำนวนการสอบสวนนะครับครับ ภาพภาพถามว่าภาพเห็นไหมใช่ไหมอ๋อภาพภาพเราไม่มีภาพตรงนั้นนะครับแต่ว่าเราเอ่อเรามีเรามีประจักษ์พยานที่ยืนยันในการสอบพยานนะเพราะว่าไอ้กล้องมันปิดไป นะครับนะ
รูปแบบในการสั่งการเป็นแบบไหนครับ
อ๋อก็ก็เนี่ยเหมือนที่ผมบอกว่า มูลเหตุจูงใจเนี่ยก็เกิดจากเรื่องหนึ่งเอ่อ จากการสอบสวนนะครับก็คือเรื่องการขอลูกน้องแล้วไม่ให้ นะอ่าสองก็คือเรื่องที่หมักหมมกันมาก็คือเรื่องการปฏิบัติหน้าที่กวดขันนะของสารวัตร ของสารวัตรสารวัตรศิวกรนะครับนะก็เช่นก็เหมือนที่ผมบอกก็มีเรื่องเดียวไม่มีเรื่องอื่นนะครับก็ต้องเรียนตรงๆนะครับก็รถบรรทุกก็มีเป็นร้อยคันนะครับนะเมื่อบรรทุกก็ต้องบรรทุกน้ำหนักเกินนะเมื่อไหร่สารวัตรทางหลวงเข้มงวดเรื่องน้ำหนักไม่ให้เกินก็ต้องมีปัญหานะครับนะวันนั้นวันนี้เมื่อเรียกมาแล้วก็สั่งสมกันมานะครับ คือถามว่า ผมต้องเรียนอย่างนี้ การเตรียมการเนี่ยเขาไม่ได้เตรียมการจะมาฆ่าตั้งแต่ตอนเริ่มต้นนะครับแต่ว่า วันนี้ลูกน้องทุกคนรู้ว่านายตัวเองนั้นไม่ถูกกับสารวัตรคนนี้ นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็เตรียมปืนเอาเอาไว้หมด นะครับแต่เพียงแต่ว่า ไอ้ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะเช่นเดี๋ยวว่าก่อนเกิดเหตุประมาณสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยทุกคนรู้สัญญาณแล้ว นะว่า มันจะต้องมีการยิงกัน นะครับจึงได้มีการเคลียร์คนแก่ออกไปเคลียร์ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปนะครับแล้วก็เอารถออกอะไรต่างๆเพื่อเปิดทางหนีนะครับนะอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นข้อมูล ครับนะนะตอนนี้นะครับ